น้องสา สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ก็วันนี้ยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็พามาดูสุพรรษานะครับ สาเอ้ย หาแต่เพื่อนหยอกนะครับแต่ละวันนี่สุพรรษาพี่เพราะว่าพี่ฟิล์มไป โรงเรียนนะครับจะมาก็ วันพุธนะครับวันพุธกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ คุณพ่อก็จะไปรับมานะครับ ก็ โอ้ นี่เจ้ายักษ์น้อยครับฟูจิอาบน้ำให้แล้วครับ
โอ้ ถ่ายช่องไฟครับนี่
ช่องฟูจิครับ
โอ้โห ถ่ายรออย่างนี้ก็สวยครับผม ก็บน ดูมาดีท่านผู้ชมแล้วบน
โอ้ย
บนเอาใหม่
โอ้ดูครับเจ้ายักษ์น้อยสวัสดีสวยมากเลยครับ
ครับ พบกับเราครับผมในช่อง Fuji Channel นะครับ นี่ก็ว่างๆนะครับผมพี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับ เลยเอาเจ้ายักษ์น้อยออกมาเดินเล่นนะครับ
ครับก็ตอนแรกว่าจะพาสุพรรษาไปด้วยนะครับแต่ สุพรรษาคง
โอ้ย
จับไม่อยู่นะครับถ้าพาไปด้วยนะครับ ก็เลยได้แต่ยักษ์น้อยโอ้ยยักษ์น้อยเป็นไร
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียว
ยกตะของไม่ได้
นี่ครับ ยักษ์น้อยฟูจิก็อาบน้ำให้ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับ
เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวให้ดูข้างหลังเลยครับผมว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูบรรท้ายหน่อยครับผม
โอ้ย
เข้า
ออกมาข้างนอกนี่
ที่มงคลไหม
ออกมาข้างนอกนี่เหมือน ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ผมว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับนี่
ทางนู้นบ้าง
ดูครับอ้วนมากเลยนะครับ
เดินสโลว์คือมากครับยักษ์น้อย
ยักษ์น้อย หนุ่มโหลนะครับ หนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อย
ไล่หมาด้วยครับ
หนุ่มน้อยอนาคตก็เจ๊สินินไม่ต้องตามมาหรอกไปเลยกลับบ้าน
โอ้พ่อใหญ่มาพอดีมา พ่อใหญ่ใส่เบอร์มันได้ครับผม
โอ้คุณพ่อก็ พาพ่อใหญ่เดินครับเราคุณพ่อใหญ่ก่อนเจ๊เราพ่อใหญ่ก่อน เฮ้ปอนจุโตนลอเนี่ย เจ๊สินิน ชอบวิ่งตามนะครับสินินนี่ชอบวิ่งตามช้างนะครับ
เอ้า
ช้างก็จะเสียวนะครับ ชอบวิ่งลัดหน้าลัดหลังช้างนะครับเจ้าสินินนี่ สินิน เดี๋ยวหนูมองกล้องด้วย นี่ก็ ยักษ์น้อยครับ ส่วนนู่นก็พ่อใหญ่กำลังจะเดินออกมาครับ
โอ้บ้านนี้เขาเปิดเพลง บ้านนี้เขาเปิดเพลงครับ
มาจิมา <laughs> นะครับ ก็จะพายักษ์น้อยนะครับไปหาคุณพ่อนะครับ ลูกชายหลาครับลูกชายหลา
ชายคนเล็ก เนียน
<laughs> ครับพ่อใหญ่ก็ยืนรอนะครับ มาดูกันครับว่าลูกกับพ่อนี่จะเหมือนกันแค่ไหนครับนี่ นี่จิขี่ ขี่เที่ยวกับคุณพ่อเลยจิ
ไปไหน
<coughs>
ฮะไปไหนครับ เดินไปเดินมาเล่นเหมือนกันเลย โอ้ยโอ้ย อ๋อ
ดูนะครับ หุ่นนี่เหมือนคุณพ่อมากเลยนะครับนี่
เรียกมาวะ
ถ้าได้งานแบบคุณพ่อคงจะดีเลยครับอย่างน้อย ดูนะครับ
แตกต่างกันแค่งาครับ
<laughs> แต่อย่างจริงอะ
แค่นี้แค่ไป
พ่อใหญ่นี่ดมใหญ่เลยครับ ดมอาลูกหลาครับลูกหลาลูกหลายักษ์น้อยครับ
สงสัยจะหอม อาบน้ำมาใหม่
ดูนะครับหุ่นนี่เหมือนคุณพ่อมากเลยนะครับ
น้อย
โอ้ยักษ์น้อย
ขาพ่อดึงเร็ว
<laughs>
ขาพ่อเร็วอยากให้ดึง
ใหญ่ถึง ดูครับ ดูครับ
ไปไปตามหลังเลย
โอ้ย
โอ้ พ่อใหญ่บังยักษ์น้อย <laughs> มิดเลยครับ
โอ้
ดูครับ
คุณพ่อใหญ่เลย
<laughs> นานๆทีได้ออกมาเดินกับคุณพ่อนะครับอย่างน้อย เพราะว่าฟูจิก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ทำงานก็จะค่ำแล้วนะครับก็ ถ้าวันไหนทำงานเสร็จเร็วก็ยังไม่ค่ำก็จะได้ขี่ช้างแบบนี้นะครับ ดูครับยักษ์น้อย แวะกินหญ้านะครับ ส่วนด้านหลังนู้นก็เป็นพายแก้วนะครับ ออกเดินนะครับ ก็กิจวัตรประจำวันของควานช้างแต่ละคนนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพาน้องช้างออกเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ถ้าไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นนะครับ <laughs> พายแก้วนะครับ ก็เดินเข้าบ้านแล้วนะครับ
เนี่ย
โอ้ยยักษ์น้อยจะเล่นดินแล้ว ก็พ่อใหญ่เสียไทยก็ไปแล้วนะครับ คุณพ่อก็พาเดินไปก่อนแล้วนะครับ นู่นครับ ก็เดินออกกำลังกายนะครับ โอ้โห ครับ
ถอยหลังหู ตามบอกว่าออกมาข้างนอกนี่ตัวใหญ่ครับผม
ใหญ่ขึ้นนะครับ ว่าใหญ่ขึ้น เพราะว่าดูเหมือนกับเขาสูงขึ้นนะครับ
หกโมงเร็วมากครับผม
แป๊บเดียวนะครับ ทำงานเสร็จแป๊บเดียวก็หกโมงแล้วนะครับนี่
ก็บางวันนะครับผมจะได้ขี่นะ
เพราะว่าบางวันนี่ทำเสร็จก็มืดพอดีนะครับ
บางวันก็มืดบางวันก็เสร็จเร็วครับผม
ก็ ครับก็แล้วแต่
แล้วแต่เวลาทำครับผมบางวันก็ทำสี่โมงห้าโมง
บางวันก็ขยะเยอะนะครับบางวันน้องช้างเขาก็กินหญ้าดีนะครับ บางวันก็กินหญ้าไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆครับ มีอ้อยมีสับปะรดให้เขากินบ้างครับ ก็เปลี่ยนอาหารหน่อยก็ เขาก็จะกินดีหน่อยนะครับ
นี่เก่งที่พิมพ์นะครับผมเป็นตัวแทนให้พี่พิมพ์ครับ
เสื้อก็ไม่ใช่ของพี่ฟิล์มแล้วครับ <laughs> ฟูจิเป็นตัวแทนของพี่ฟิล์มครับ
โอ้วันนี้เดินดีมากเลยเอ้า
นิ่งครับ
เอ้า
ว่าไม่อุ๊ยเตะขี้ช้าง ว่าวันนี้ไม่มีน้องหมาวิ่งตามนะครับ อย่างน้อยถ้าไม่มีน้องหมาวิ่งตามนี่เขาจะนิ่งมากเลยนะครับ
เออนี่เออ
ฟูจินี่ขี่ให้กินตลอด ข้างทางเลยนะครับ แวะให้กินตลอดนะครับ
แต่เขานะครับผมผม ชิวๆครับ
อืม
อยากกินตรงไหนปล่อยครับ
ดูครับเวลาท่าเดินของเขานิ่งมากเลยครับ ยิ้มบานคนรู้จักเนาะ ดูครับดูด้านหลังเขานะครับเวลาเดินครับ
เรื่องสโลว์ดีนะครับ แล้วแต่บางวันนะครับบางวันนิ่งก็นิ่งผมบางวัน
อย่างน้อยนี่เขาเดิน
ไม่นิ่งคือแบบโอ้ ยอมรับเลยครับขี่ไม่ได้เลยครับขี่ไม่เป็นครับ
ถ้าวันไหนไม่นิ่งนี่ฟูจิไม่กล้าออกไปไกลนะครับเพราะว่ายักษ์น้อยนี่เขา จะเหมือนกับต้นอ้อครับเขาจะเป็นช้างที่ตื่นเร็วแล้ว
แต่แต่เขายังดีครับผมที่เขาแบบ
ไป
ตื่นแล้วเขาไม่วิ่งเลยครับเขายังจะ
ครับเขาตื่นเขายังมี การเตือนเราอยู่นะครับไม่เหมือนกับต้นอ้อนะครับต้นอ้อนี่ถ้าตื่นปุ๊บ ไปอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ เราพาไปหาคุณพ่อนะครับ โอ้โห ทำแอปปอมาละ
อย่างน้อยชอบกินหญ้าอย่างนี้นะครับ
ครับหญ้าที่เกิดเองนะครับน้องช้างจะชอบกินดีมากเลยนะครับ
เรา ปล่อยให้เขากินเลยครับผมเบ้เบ้ ลง ลง
หนีบได้นะ
เล่น ปล่อยปอกขาก่อน นี่
ก็ป้องกันอันตรายนะครับ
ปอกขาก็ไม่ใช่คนคนอื่นเขานะครับผม
<laughs> ยักษ์น้อยนี่ต้องเป็นแบบ ซิกเกิลหมุนเอานะครับ เพราะว่าเขาฉลาดครับเขาถอดเองได้ครับ <laughs> ถ้าเป็นแบบตัวเกียวแบบพายงามแบบสิริมงคลนะครับ
เออ ไหน ไหนสิ อย่าถูอย่าถู ตามสบาย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่ตามสบายอย่างนี้
เจ๊ <laughs>
ก็โอเคนะครับผมมามา สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ